สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้ตามหงส์ลงสนามอาจจะมาช้าหน่อยแต่เชื่อว่า มาแน่มาช้า <laughs> มาชัวร์นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเตรียมน้ำมันไปเพียบเลยครับเพราะว่าไปทอดกฐินมานะครับวันนี้ก็เลยมาในช่วงเย็นนะครับเพราะว่าเมื่อกลางวันก็ไป body picture มีใครเคย body picture กันบ้างครับกายภาพนั่นเองนะครับ ปวดหลังซะเหลือเกินครับเอาล่ะทีนี้ตามหงส์ลงสนามครับในเวอร์ชั่นของ บีแหลมสิงห์กับ Online Station นะครับ แน่นอนหนึ่งคะแนนที่ลิเวอร์พูลได้มาจากที่บ้านของซิตี้เนี่ยโอ้โหมัน big size ใหญ่เบิ่มมากครับท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเกมนี้ก็คือ character ของทั้งทีมเองแล้วก็เยอร์เกนคล็อปครับมันแสดงให้เห็นชัดเจนอยู่เรื่องหนึ่งในขณะเดียวกันหนึ่งข้อที่น่าสนใจก็คือว่าลิเวอร์พูลเจอกับงานที่ยากที่สุดในฤดูกาลนี้จริงๆนะครับมันเป็นงานยากมากเพราะว่าแมนซิตี้ ปิดเกมทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากเราจะสังเกตได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถเล่นได้ตามที่ตัวเองถนัดเลยก็ว่าได้อย่าว่าแต่ double pass เลยนะฮะแค่ pass เฉยๆยังเหนื่อยสูตรการเล่นสูตรการเล่นอะไรเหรอสูตรการเล่นแบบแบบแบ็คแนบใน ปัญหาคือเมื่อเจอผู้เล่นที่มีคุณภาพและโค้ชขนาดนี้เนี่ยมันก็แบบที่เห็นนะฮะแต่สุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียสถิติชนะรวดในบ้านตัวเองหยุดที่ ยี่สิบสาม นัดไว้ให้กับลิเวอร์พูล ซิตี้ชวดทาบสถิติสูงสุดทำเอาไว้โดยซันเดอร์แลนด์นะฮะซันเดอร์แลนด์นี่ทำไว้ ยี่สิบสี่ เกมเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง และลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้ถึง สิบ จาก สิบเอ็ด เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกที่พวกเขา ตกเป็นฝ่ายตามหลังนะฮะนี่ถือว่าเป็น character ที่ที่ยอดเยี่ยมมากขณะเดียวกันเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ <coughs> ก็พังสถิติ ห้าสิบ ประตูเร็วสุดเล่นแค่ สี่สิบแปด นัดของเดิมเนี่ย หกสิบห้า เกมทำไว้โดยแอนดี้โคลแล้วก็ หกสิบหก เกมทำไว้โดยอลันเชียเรอร์นะครับต้องยอมรับว่า สุดจริงๆในขณะเดียวกันนะครับก็เราก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นยังไงซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันแต่ก่อนอื่นเลยไปติดตามนะครับกับไฮไลท์ของการแข่งขันนัดนี้ครับโดย Online Station และ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนกับ Suzuki Cos We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการครับ <laughs>
นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล สยาม ดอท คอม ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิดเอ้ย
ลุกนิ่งได้ดีเลยครับ
เรามาดูเกมนี้กันครับ
การเสีย
บิ๊กแมตช์ที่เอติฮัดสเตเดียม
ลูกเซตพีซน้อยมากเสียเตะมุมไปแค่
แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูลครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ลูกเล่นสั้นครับ short corner แบร์นาโดไปต่อไม่ได้ครับ ต้องม้วนต้วนกลับมาอีกทีหนึ่งโฟเดนซัดลูกนี้เลยครับไปตรงอลิซอนเบเกอร์ อ้าวแต่อลิซอนออกบอลมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลูกนี้มาอยู่ที่นาธานอาเก้ อาเก้แหวกสองมาแทงเข้าซ้ายของฮาลันด์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำก่อนครับในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด
ครั้งแรกครั้งเดียวที่เขามีครับฮาลัน
ประตูแรกของฮาแลนด์ที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลนะครับ ในฟุตบอลลีก แล้วก็เป็นเจ้าของสถิติยิงครบ
ได้ดี
ห้าสิบ ประตูเร็วที่สุดนะครับโอ้โหนี่มันปีศาจชัดๆครับจอมมันบู
เพื่อนกระจายตัวขึ้นไปแบบสุดเลยแล้วมาเก้ สอนเลยครับโซสไลกับ
ดูพีเดเตอร์เนี่ยลุยมาครับ แล้วเข้าทางของ
จะไหลให้ฮาลัน
ไอ้บูครับ ยิงเข้าไปจอมานบู
วิ่งเข้าช่อง ระหว่างคู่เซนเตอร์มารอรับบอลมาครับ
นี่ครับพออลิซอนพลาดแล้วยืนผิดตำแหน่งครับโดนซัดเข้าไปเจ้าตัวโกรธมากครับ
ฟานไดก็ตัดสินใจเร็วครับเห็นอีกทีไม่ทันฮาลันแล้ว
ทุบเข้าไปที่สนามเนี่ย สนามแทบบุบเลยครับ
จังหวะอยู่ครับอลิสัน
เบเกอร์ จังหวะที่พลิกมามันพอดีไปหมดแล้วครับฮาแลนด์
เสียประตูจากการจะเติมเกมขึ้นไปเองครับลิเวอร์พูล
เจ้าถิ่นขึ้นหน้าครับหนึ่งประตูต่อศูนย์วันเดียว
ความ ฮาลันซึ่ง ทำสถิติเป็น
เป๊ป
คนที่ยิงถึงห้าสิบประตูในพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวนนัดน้อยที่สุดครับสูงสุดครับในลีก
สยายผมเลย หลังจากนั้นนะครับ
ของอลิสันในฤดูกาลนี้
ซิตี้บิวดิ้งอัพขึ้นมา โอ้โห เอเดอร์ซอน มอร์เอสจ่ายทะลุมาเลยครับ
เอามาแล้ว
มีโอกาสลูกนี้สำคัญนะครับ ในช่วง
มีอย่างนี้
เข้าสู่กำลังจะหมดครึ่งแรกดูฟิลโฟเดนตัดใน ตัดแล้วซัดลูกนี้ครับมาแต่ว่าปลายนิ้วสัมผัสของอลิซอนเบเกอร์เซฟลิเวอร์พูลเอาไว้ได้นะครับ มาลูกนี้ถ้า สองศูนย์ อ่ะ สองศูนย์ เลยละ สองศูนย์ เนี่ยอยู่เลย ดูอีกทีครับ
จากเอเดอร์สัน
เอเดอร์ซอน
พุ่งมาแล้วเป็น
ให้มาแล้วแบร์นาโดอีกแล้วครับ
ที่มารับบอล
แบร์นาโดชอบเล่นดีแมตช์เจอลิเวอร์พูลจริงๆอ่ะ แล้วดูโฟเดน
ลิเวอร์พูล
กระตุกตัดในมาครับ แล้วโอ้โหมันเสียบเห็นเห็นน่ะแต่เซฟได้
ยังลงมาช่วยไม่ทัน
ดูจากมุมนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าลูกนี้เสียบแน่ครับ
ก็บอล มุมมาด้วยนะครับ
แต่มีอลิซอน
เซฟเลยครับอลิสันเบเกอร์ ตัวเองครับ
จากนั้นในครึ่งหลัง
กูไม่ละ
จังหวะนี้ดูโดกูนะครับ สับขาหลอกหลอกมาติปเปิดมาเซฟครับโดยอลิซอนเบเกอร์ และดูจังหวะความเนียนครับแม็กอลิสเตอร์พองท้ายออกมาทางซ้ายครับที่ไรอันกาเบนแบช ลงมาเป็นตัวสำรองครับกาเบนแบชลากขึ้นมา ค่อยๆพามาเรื่อยๆครับกาเบนแบช แตะเอาไว้นิดนึงเลือกทางหลุยส์ดิอาส ดิอาสวันนี้ก็ลงสำรองพ่อมาเชียร์ด้วยครับวันนี้ดิอาสโยกตัดมาเปิดลูกนี้ข้ามมาครับที่ซาร่าซาร่ามองกักโปดึงหลอกไปแล้วแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์โนซัดลูกนี้ตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่แปดสิบ มาแล้วก็ไปทำท่า
สอดมาลูกนี้แล้วยิงดีมากครับ
คิจูเบเบ คิจูตาลาลาครับ และดูหน้าดาร์วินนูนเยสมา
ตีเสมอได้
แฟนลิเวอร์พูลในสะใจสุดๆครับ
สามนาทีสุดท้ายครับ
สามสิบห้าไมล์ความห่างระหว่างสองเมืองนี้
ยาเปิดข้ามมา
ดูอีกทีครับ ให้ข้ามมาแล้วเนี่ยครับกักโป้ดึงไปแล้วโล่งเลยครับเทรนเสียบเข้ามา
ตัว ชิงทำลายสมาธิแนวรับของซิตี้อย่างน่ากลัวไปก่อนครับทำให้เปิดช่องตรงนั้นครับซึ่ง
โอ้โหแล้วก็ ตะบันด้วยขวา เต็มตีนเตี่ยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
จริงๆก็ ช่องที่
ลิเวอร์พูลตีเสมอครับประตูนี้
ไม่ได้กว้างมากนะครับต้องรีบจับแล้วยิงซึ่งอเล็กซานเดอร์โนทำได้ตามนั้นเป๊ะครับ
สำคัญจริงๆครับ ดูจากมุมด้านหลังอีกทีโอ้โหซัดตรงนี้หมดสิทธิ์จริงๆครับเอเดซอน
ยิงทะลุได้ ด้วยครับ รอดมาอีกที ไม่ทันแล้วครับเอเดอร์สัน
ครับ
บอลมันเข้า
โอ้โหสะใจมากเลย
เอนโด
แล้วก็ในช่วงท้ายเกมนะครับทดแปดนาที
คาเฟนแบ็ก
ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายครองเกมขึ้นมา
มองหา
แล้วก็จะชิปลูกนี้
หลุยส์ดิอาร์โชว์
ทำไม่ได้มันยากไปหน่อยครับหลุยส์ดิอาส แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกันครับที่เอติฮัดสเตเดียม หนึ่งหนึ่ง
แบ่งคะแนนกัน
จะมีมวยแถมในช่วงท้ายด้วยครับสำหรับดาร์วินนูนเยสกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่า
เสมอ เกมที่สิบ
แม่มวยล้มต้มคนดูเสมอ
ต่อกันนะครับ
หนึ่งหนึ่งครับแต้มใหญ่ของหงแดง
ยังไม่สามารถทำแต้มทิ้งห่างลิเวอร์พูลไปได้ดาร์วินนูนเยสไป แซวอะไรครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่พอใจครับคล็อป
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ชมไฮไลท์ของการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับเราก็ได้เห็นความอำมหิตอีกครั้งหนึ่งของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับเพราะว่าเขาเลือกนาธานอาเก้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมันหลาย option เลยก็คือความคล่องแคล่วของอาเก้เนี่ยสามารถที่จะบล็อกในการเจอกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็ใช้ในการเดินหน้าขึ้นมาในการปิดพื้นที่และเติมเกมรุกได้ส่วนสำคัญก็คือ เขาขึ้นมากดได้แล้วก็นอกจากบล็อกซาลาห์แล้วยังทำให้เทรนต์เนี่ยไม่กล้าหุบเข้าในเพราะว่าทางนั้นเนี่ยมาเสริมแล้วก็มาเติมหน้าที่ของโดกูด้วยนะครับ มันเป็นการทำให้แบบนี้เนี่ยการช่วงชิงพื้นที่ในแดนกลางเนี่ยหายไปเลยในเกมลักษณะแบบนี้เป็นเกมที่ชิงพื้นที่แล้วก็ปิดพื้นที่ไปในตัวนะครับอย่างที่บอกไว้ครับว่าทุกคนจะต้อง เซตตัวเองในเกมรับในขณะที่เพื่อนกำลังเล่นเกมรุกนะครับ ไม่แปลกที่เกมลักษณะแบบนี้นะฮะ เคอร์ติสโจนจะได้เล่นผมได้วิเคราะห์กันไปก่อนเกมแล้วนะครับถูกส่งลงมาก็เพื่อความเหมาะสมในการเล่น ในการครองบอลแล้วก็ดึงจังหวะ ประเด็นก็คือดึงจังหวะเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าสามารถที่จะวิ่งออกมาสอดซ้อนในเกมรับได้ดีกว่าเลือกสไตล์แบบไม่ต้องดัดอย่างแรนกาเวนแบชการแบชนั้นจะถนัดในการพาไปแดนบนหรือว่าการครองจังหวะได้เป็นบางส่วนของฮาเวียร์เลียตซึ่งเป็นตัวรองแต่ว่าว่ากันถึงเกมรับล้วนๆเนี่ยนะครับโจนส์เนี่ยเป็นตัวเลือก option ที่ดีที่สุดในเกมนี้จึงจึงได้ลงเล่นนะครับแล้วก็ผมมองว่าเขาเข้าใจในสถานการณ์เกมรับมากกว่าคนอื่นนะครับวิธีการ สองจุดศูนย์ ที่ช่วยเปิดพื้นที่ให้กับโดมินิกโซโบสไลนะครับแล้วก็ได้สายไปสายมาแล้วก็ทำให้อเล็กซิสแมคลิสเตอร์เนี่ยได้ขยับตัวด้วยนะครับ ก็ทีนี้ภาพตัดมาจนถึงจุดที่น่าสนใจก็คือทั้งแมคลิสเตอร์แล้วก็โซโบสไลเนี่ยสองคนไม่สามารถที่จะ เคลื่อนได้มากเท่าไหร่นักนะครับนั่นเป็นเพราะ ความ แกร่งของซิตี้และความกรอบของพวกเขาโดยเฉพาะการเลือกเอาแบร์นาโดกับโรดี้ซึ่งสองคนนี่ถือว่าเล่นกันเป็นคอหอยกับลูกกระเดือกนะครับส่วนความกรอบก็แน่นอนเราจะเห็นนะฮะโซโบสไลเองก็ต้องพาฮังการีไปเล่นยูโรส่วนแมคคลิสเตอร์มีเกมใหญ่ที่บราซิลนะครับเป็นการต่อสู้ในระดับสูงที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดทีนี้โจนส์เนี่ยก็ถูกวิเคราะห์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์กันไปตามสภาพโดยเพราะมันมีจังหวะหนึ่งที่เขาเกือบทำเสียง่ายๆหน้าประตูแล้วอลิสันเบเกอร์แก้ไขออกมาเนี่ยนะครับก็สังเกตได้ว่าคล็อปยังค่อนข้างชอบและใช้โจนส์ในเกมลักษณะที่กลางเป็นรองต้องใช้คำนี้นะฮะกลางเป็นรองแต่ยังไม่แข่งอันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วทีนี้ย้อนกลับไปที่ตำแหน่งของโจนส์เนี่ยนะครับ ทีนี้เกือบจ่ายบอลเสียแต่ทำไมไปอยู่ตรงนั้นนั่นก็หมายความว่าวิธีการที่คล็อปบอกนั่นแหละครับว่า คุณจะต้องตั้งเกมรับอย่างไรเมื่อคุณเล่นเกมรุกอยู่นะครับนัยยะในความหมายก็คือมิดฟิลด์ทุกคนต้อง speed จากฟากหนึ่งไปยังอีกฟากหนึ่งให้ได้เพื่อไปปิดพื้นที่แล้วก็ถ้าไม่ไปช่วยกันไม่ได้ลองบอลลองตำแหน่งเนี่ยโจนส์ก็แหม ตำแหน่งของโจนนี่หูแทบติดกับเดียโก้โชต้าอยู่แล้วนะครับแต่เขากลับวิ่งไปขวาสุดในตำแหน่งที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยืนอยู่ก็อย่างไรก็ดีผมมองว่าคล็อปสามารถทำในสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในการเสี่ยงที่คุ้มค่าอยู่สองอย่างเขาเรียกว่าความเสี่ยงที่คุ้มค่าความกล้าที่ต้องลองนะครับ <laughs> แบบนี้นั่นก็คือการใช้โคดี้กักโบ ลงมาในตำแหน่งที่ไม่เคยใช้ ลงมาในตำแหน่งที่ไม่เคยใช้ก็คือ box to box ขวาและทำให้เกมที่ซิตี้เนี่ยคือคีย์มาแบบนี้เล่นมาแบบนี้คือคีย์ที่จุดนั้นเกิดความสับสนในตัวเองนะครับ แล้วก็ผิดพลาดทางเทคนิคแล้วสุดท้ายก็เปิดจังหวะนิดเดียวฮะและลิเวอร์พูลก็ได้ประตูเป็นการ เป็นการเป็นแผนที่ชัดเจนว่าฝ่ายรับเนี่ยไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับถามว่ามันเสี่ยงมากน้อยถึงขั้นไหนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเสี่ยงมากนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาจากการฝึกซ้อมแล้วก็การเป็นหมากเด็ดหรือว่าการทิ้งไพ่ ใบสุดท้ายมันเป็นแผนใหม่ซึ่งนำมาสู่การได้ประตูนะครับมันเป็นจังหวะต้องบอกว่าเป็นเป็น transition ครั้งแรกและครั้งเดียวด้วยซ้ำไปไหมที่มันตรงเป๊ะแล้วก็เข้าสเปค มากที่สุดมันมาจากการซ้อมที่หนักหน่วงมากในลูกลักษณะแบบนี้นะครับจากที่อลิซอนเซฟแล้วก็มาต่อที่แม็คลิสเตอร์แล้วก็ไปที่ทางกราเวนแบชดีอาร์สซาร่าแล้วก็มาจบด้วยเทนโดยที่มีการวิ่งสลับหลอกก่อนของตัวของโคดี้กักโปนะครับก็ ถือว่าการยิงเต็มข้อและมันจะต้องเป็นคนที่ยิงเต็มข้อได้ด้วยนะครับถ้าเป็นคนที่แปรบอลเป็นอย่างเดียวลูกแบบนั้นใส่ข้อไม่เป็นเนี่ยลูกนั้นไม่มีสิทธิ์เกิดนะครับบวกการที่อย่างที่บอกครับเป๊ปเองเนี่ยหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมเป๊ปถึงไม่เปลี่ยนตัวนะฮะในใน ช่วงเวลาคือผมมองท่านไปมองดูตอนนี้ขุมกำลังสำรองของเป๊ปเหมือนมีปัญหาเหมือนกันโดยเฉพาะในในตัวรุกนะครับก็มีทั้งเรื่องของการบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยตัวผู้เล่นออกไปนะครับแล้วก็พอเล่นไปแล้วเนี่ยต่อให้นักบอลมันสดแค่ไหนอ่ะการเดินทางที่ผ่านมาหรืออาจจะเพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ยมันมีผลนะครับมันมีผลต่อเกมในลักษณะที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวที่มีความสดและคุณภาพสูงเนี่ยลงไปนะครับ จบเกมอย่างที่บอกครับว่า เกมเนี้ย มันแต้มใหญ่มากส่วนเป๊ปกับดาวินจะมีปากเสียงอะไรกันเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นมีซีนในเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วซีนสำคัญคือการปะทะกันของสองยอดกุนซือระดับมันสมองที่มีความสนุกมันอยู่ที่รายละเอียดของเกมจริงๆนะครับรายละเอียดในเกมที่แท้จริงมันสูงมากโดยเฉพาะการหยิบจับคัดเลือกนักบอลและการวาดแผนข้างนอกจากหน้ากระดาษจากกระดานสู่เวทีความเป็นจริงแล้วก็การชิงไหวชิงพริบไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่า จะเปลี่ยนตัวหรือไม่เปลี่ยนตัวมันมีหมดจริงๆนะฮะก็ย้ำกันอีกทีว่าแต้มนี้แต้มใหญ่ของลิเวอร์พูลซึ่งมันคนละอย่างนะได้หนึ่งแต้มกับซิตี้กับหนึ่งแต้มกับลูตันนี่จะเป็นลมนะคนละแบบกันนะครับเป็นการเสี่ยงที่ได้ผลของ เจ เค นะครับก็คือหนึ่งเลือกใช้เคอร์ติสโจนยอมถูกด่า แต่เพื่อให้ได้คุณภาพ ในวิธีการให้ได้มากที่สุดกับสองตำแหน่งที่ลงมาของคุดิกักโป้ครับ พลิกทุกสถานการณ์จริงๆนะครับโอเคแหละผลเสมอมันไม่ใช่เป็นผลดีของทั้งสองทีม แต่มันก็ดีแล้วที่เสมอออกมาและที่สำคัญครับมันไม่ได้แค่ลิเวอร์พูลนะมันเป็นเรื่องของพรีเมียร์ลีกด้วยและอาร์เซนอลก็ขยับขึ้นไปปีนี้สนุกนะสำหรับพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าค่อยยังดีหน่อยพิทิศเอ้ย <laughs> ที่เสมอออกมานะครับเอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เอาไว้นะครับที่นี่นะครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกและผมเปิดทริปทัวร์ครับก็คือสิบปีบีพาทัวร์ครับตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์เป็นเกมที่จะเกิดขึ้นระหว่าง ลิเวอร์พูลกับสเปอร์ครับเดินทางเจ็ดวันสี่คืนนะฮะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับจะ เปิดแล้วในวันอังคารนี้นะครับสามารถที่จะเข้ามาติดต่อได้นะครับที่ แอดไลน์ แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี นะครับรับจำนวนจำกัดอย่างที่สุดครับผมหวังว่าทุกท่านจะยังคงเมตตาปราณีและอยากไปเที่ยวกับบีแหลมสิงห์คนนี้ที่จัดมาสิบปีแล้วครับเจอกันฝากว่าถ้าใครอยากไป หรือว่ามีเพื่อนๆที่อยากไปมาเลยครับผมเหมือนเดิมในสโลแกนครับดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอาจารย์ <laughs> ยอดเยี่ยมมากเลย
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี